สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอรายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จัดทำโดยเด็กหญิงอภัสนันท์ แสงปัญญา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 เลขที่ 19 ค่ะ หัวข้อการนำเสนอนะคะ หัวข้อที่ 1 แสง หัวข้อที่ 2 กฎมือขวา หัวข้อที่ 3 สเปกตรัมและประเภทของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เสนอแก่ครูผู้สอน นายธนชัย หิรัญพัฒนวิรุณ ครูเอฟค่ะ หัวข้อการนำเสนอที่ 1 แสง หัวข้อการนำเสนอที่ 1 แสง คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งประกอบด้วยสนามแม่เหล็ก 5 และสนามไฟฟ้าคลื่นที่ทำมุมตั้งฉากกัน ระยะทางระหว่างยอดคลื่นหนึ่งถึงยอดคลื่นถัดไปเรียกว่าความยาวคลื่น หัวข้อการนำเสนอที่ 2 กฎมือขวา หัวข้อการนำเสนอที่ 2 กฎมือขวา ให้นิ้วชี้ไปตามแกนสนามไฟฟ้า กำนิ้วที่เหลือลงมาทางสนามแม่เหล็ก นิ้วหัวแม่มือจะเป็นการแสดงการเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็ก หัวข้อการนำเสนอที่ 3 สเปกตรัมและประเภทคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หัวข้อการนำเสนอที่ 3 สเปกตรัมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คือแถบแสดงความถี่หรือความยาวคลื่นต่างๆ ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เรียงตามลำดับจากความถี่น้อยไปถึงความถี่มาก หัวข้อการนำเสนอที่ 3 ประเภทคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ได้แก่ รังสีแกมมา รังสีเอ็กซ์ รังสีอุลตราไวโอเลต แสงที่ตามองเห็น รังสีอินฟราเรด คลื่นไมโครเวฟ คลื่นวิทยุค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังและรับชมค่ะ